นะคะอยากจะแนะนำว่าบางทีลูกค้าเนี่ยสอบถามเข้ามาถึงเรื่องแบบกรณีผิวแห้งอ่ะจำเป็นไหมที่จะต้องใช้ทั้งเซรั่มแล้วก็ ครีมมิราเคิลนะคะจริงๆพี่หยีบอกว่าก่อนหน้าที่ครีมมิราเคิลจะออกเนี่ยพี่หยีก็ใช้อยู่แต่เซรั่มณัชชาอย่างเดียวนะคะแล้วก็ลงกันแดดแล้วก็ จบเลยในวันวันหนึ่งนะคะซึ่งก็ถือว่าผิวเราเนี่ยก็โอเคแล้วนะคะจากที่ว่าบางทีถ้าช่วงไหนที่มันแห้งอะไรเงี้ยเราก็ถือว่าเซรั่มอย่างเดียวให้ความชุ่มชื่นกับผิวได้มากๆเหมือนกันนะคะแต่ทันทีที่สินค้าตัวครีมออกมาเราก็มีความรู้สึกว่าน่าใช้แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ก็กลัวว่าคือเราเนี่ยเป็นคนขายแหละยังไงเดี๋ยวลูกค้าก็ต้องมาถามฉันแน่นอนเพราะฉะนั้นฉันจะต้องลองใช้ก่อนนะคะแล้วซึ่งพอลองใช้ทุกคนมันกลายเป็นว่า พี่หยีมีความรู้สึกชอบมากเวลาที่เราใช้คู่กันนะคะอันนี้อยากถ้าให้แนะนำสำหรับคนที่คุณมีปัญหาเรื่องผิวแห้งจริงๆพี่ก็อยากให้ลองถ้าไม่เคยใช้ของเซรั่มณัชชานะคะอยากให้ลองสั่งไปแบบเป็นเซตคู่แบบนี้เลยนะคะปกติเนี่ยมันชิ้นละ290ราคาเท่ากันแต่พอถ้าเป็นซื้อโปร2ชิ้นน่ะ500มันจะเป็นโปรที่แบบใช้แล้วก็คละกันได้นะคะถ้าลูกค้าเซรั่มเมื่อก่อนคุณซื้อเซรั่ม2ขวด500คุณจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คุณสามารถเปลี่ยนเป็นครีมเอาไปลองใช้ดูก่อนก็ได้เหมือนกันส่วนตัวพี่หยีมีความรู้สึกว่า เวลาที่เราลงครีมมิราเคิลหลังเซรั่มอ่ะมันให้ความรู้สึกผิวหน้าเรานะคะแน่นแล้วก็ตึงกระชับขึ้นกว่าเดิมซึ่งแต่เดิมเนี่ยตอนที่เราใช้เซรั่มอยู่เราก็ว่ามันโอเคมากๆแล้วนะแต่พอมันมาใช้ด้วยกันอ่ะพี่หยีมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคขึ้นอีกอะพวกแกอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะแล้วยิ่งพอทาก่อนนอนนะคะทาคู่กันเลยนะตอนเช้าพี่หยีก็มีความรู้สึกว่า ผิวหน้ามันดูฟูๆแล้วก็แน่นๆดีอันเนี้ยก็ถือว่าเอามาแนะนำกันนะคะแล้วก็สำหรับคนที่บางทีอาจจะคิดว่าเอ้ยก็ถ้าใช้แบบ2ตัวฉันจะเปลืองไปไหมพี่หยีก็แนะนำว่าคุณก็ลองเลือกเอาถ้าวันนี้เรามีปัญหาเรื่องผิวหน้าแห้งๆเนี่ยคุณลองดูว่า ตอนก่อนนอนอ่ะคุณใช้เซรั่มตอนเช้าคุณลองใช้ครีมแล้วคุณลองชั่งน้ำหนักดูว่าเราเนี่ยชอบสัมผัสแบบไหนมากกว่ากันตัวเซรั่มหรือชอบแบบครีมแล้วก็เลือกเอาคือต่อไปก็หมายความว่าคุณไม่ต้องซื้อทั้ง2อย่างก็ได้นะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือ ถ้ามีความรู้สึกว่าฉันก็ชอบเหมือนพี่หยีอ่ะคุณซื้อเป็นโปร5แถม1ไปมันก็จะได้เซรั่ม3ครีม3อย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งคุ้มนะคะโปร5แถม1 10แถม2อันเนี้ยพี่หยีแนะนำนะคะก็มีอะไรเราก็สามารถมาลูกค้าที่ร้านนะคะหรือว่าลูกค้าร้านอื่นนะบางทีแบบมีปัญหาอะไรก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถึงคุณไม่ใช่ลูกค้าของเรานะแต่คำถามของคุณหรือว่าปัญหาของคุณเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันที่ทำให้เราแบบมีหัวข้อหรือมีคอนเทนต์เอาไว้ สำหรับตอบลูกค้าของเราเหมือนกันนะคะหรือบางอย่างเนี่ยบางทีเราลูกค้าเราไม่เคยนะอย่างเช่น แล้วบางคนไปเจอของปลอมมาแล้วก็มีอาการแบบแสบร้อนที่หน้า เราก็จะบอกเฮ้ยโอเค เฮ้ยแบบนี้มันมีด้วยหรอ เพราะว่าเราไม่เจอไง เพราะเราใช้แต่ของแท้กันอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่มาจากแหล่งอื่นๆเนี่ย บางทีทักเข้ามาถามว่า เอ้ย บางทีเขามาเห็นคลิปเราเขารู้สึกว่า ใช้ดีใช้เนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีแสบนะกลิ่นไม่ฉุนนะไม่หอมแบบโดดนะหรืออะไรเงี้ย คือทุกคนจะรู้สึกว่า เอ๊ะพอเหมือนฟังแล้วทำไมมันไม่เหมือนของฉันวะ นั่นแหละนะคะ นั่นแหละก็ต้องขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ